AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง อ้าว ช่องปังปัง Channel นะคะ พูดเล่น AUDI FAMILY นะคะ อุ้ยพี่เฟอร์ อร่อยไหมลูก
เพื่อนขอเป็นผล
อร่อยใช่ไหมแม่แหม่มจะได้สั่งให้ออดี้บ้าง อร่อยไหม ให้ออดี้ชิมได้ไหมออดี้ไหนชิมดิอยากอร่อยเปล่าเผื่อจะเอา เอาเปล่า เราชิมทุกโต๊ะเลยแล้วเราก็อิ่ม ไม่ต้องกิน แม่แหม่มสั่งไอ้นี่ไป honey toast Nutella นะคะ เดี๋ยวรอก่อน ออดี้รอแป๊บนึงนะ ต้นน้ำกินส้ม
ต้นน้ำต้นน้ำจะกินเปลือก
เออพี่เฟอร์กินสองชิ้นเลยเหรอ
ต้นน้ำกิน
กินสองชิ้นเลยเหรอ ใช่ชิมชิมเผื่อออดี้ชอบเผื่อออดี้ชอบไปได้สั่ง อร่อยป่ะ
จริงๆสั่น
ได้โดนัทมาหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ ตอนแรกพี่โตบอกว่าจะใช้มือ <laughs> อ่ะพี่โตพูดไม่นะ ไม่ใช่ กลางใหญ่ๆอ่าไม่ดู กลางออก
อะไรอ่ะ โอ้โห
กลางกลางใส่ใส่เร็ว เอออย่างนั้นเอออย่างนั้นสะบัดด้วยสะบัดสะบัดปึ๊บเออเนี่ยเออโอ้ยสุดอ่ะ อืมไหนไหนไหน ชิมดิชิมดิ อร่อยมากโอ้โหผู้ดีมากค่ะ เอ๊ะเค้กช็อกโกแลต กับครัวซอง เราไม่ต้องบอกออดี้โอเคปะ แกล้งออดี้เลย
เนี่ยพี่แบงค์ร้านร้านข้าวที่ผมมากินอ่ะ
ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะคะ
เราไอเนี่ย
ออดี้ลองกินสิ อร่อยเปล่า
อร่อยไหมเนี่ย
อันนั้นคืออะไรโต องุ่นหรือเบอร์รี่ น่าจะเบอร์รี่
ใจเย็นใจเย็นพูดดีๆพูดดีๆพูดดี
นั่งนี่ พี่ชายป้อนน้องหน่อย
ๆออมเล็ต ออมเล็ต ออมเล็ต
อืมอร่อยอ่ะ
ให้นิดนึง
อ้วนแล้วเนี่ย
แม่พี่ตัวให้นิดเดียว
อ้วนแล้ว
ชิมก่อนชิมก่อนชิมชิม
นี่ให้ชิม
อร่อยมากเลยครัวซองอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
รู้สึกปะเนี่ย รู้รสไหม ป้อนบ้างป้อนพี่โต้บ้างเลย เอาดิป้อนพี่โต้บ้างเลย พี่โต้ชิมหน่อย อ้าวไม่กินเหรอ
ตัวละยี่สิบบาทพี่
อ่ะ
รวมตัวละสิบ
อ่ะเอาช้อนนี้ป้อนพี่โต้ก็ได้
ไซส์อย่างเงี้ยมันตัวเป็นร้อยนะ
พี่น้องเขาก็รักกันอยู่นะคะ รักกันก็มีตีกันก็มี ตามภาษาพี่น้อง ป้อนป้อนป้อนแบบสลับกันอะนี่ยังไงยังไง เออ มือไขว้กันดิ มือ มือไขว้กันดิ อ่ะ โดนแกล้งไปอีกหนึ่ง เอาใหม่เลย ขี้แกล้งตลอดอะ ใจจดใจจ่อ ป้อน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 อ๋อ <laughs> ไม่ต้องป้อนหยิบกินเองแล้วนะคะ
กินแบบฝรั่งเศส
แกล้งน้องตลอดอะ มาสนุกไหมคะมาเที่ยวอะดิ สนุกไหม อิ่มไหม กลับไปก็คือข้าวไข่เจียวนะ โอเคไหม โอ้โห อร่อยมาก ให้น้องลิ้น โต้คือใจร้ายเกิน
มามาเออ
เบาๆ มันคืออะไรอ่ะ
บลูเบอร์รี่
ออดี้ไม่กินไม่กินช็อกโกแลตให้หมดก่อนนะแล้วค่อยมากินเปรี้ยวอ่ะ อืมเห็นปะ กินช็อกโกแลตให้หมดก่อนดีแล้วค่อยมากินเปรี้ยว ไม่เอาแล้วเหรอ โอ้โห
เปรี้ยวมาก
<laughs> จะหมดแล้วดู โอ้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  เดี๋ยวก็จะไปข้างนอกถ่ายรูปแล้ว ไปเที่ยวที่อื่นต่อแล้ว ไม่มีแล้วหมดตังค์หมดแล้ว ไปค่ะไปบะปิดคลิปให้หน่อยดี ปิดคลิปให้หน่อย
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง AUDI FAMILY ด้วยค่ะ
พี่โต bye bye เลย bye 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 ค่ะ